เรากำลังขึ้นรถเป็นบริการฟรีของโรงแรม เพื่อไปเยี่ยมชมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหญ่ วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลก ด้านขวามือเป็นแม่น้ำน่าน ส่วนซ้ายมือเป็นร้านค้า ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรม อันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัย และเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิม รัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช หรือพระใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ฝีมือช่างจากเมืองศรีสัชนาลัยและเมืองหริภุญชัย ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปสวยงามที่สุดในประเทศไทย ที่สักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ควรพลาดมากราบไหว้ พระปรางวัด โบราณสถานสมัยสุโขทัย ตั้งอยู่ ณ ศูนย์กลางวัด เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูม สร้างครอบพระสถูปเจดีย์ พระอัฏฐารส เป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ สูงประมาณ สิบ เมตร เดิมประดิษฐานในวิหาร แต่เมื่อวิหารพัง เหลือเพียงเสาศิลาแลง สามถึงสี่ ต้น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระพุทธชินราช เป็นที่รวบรวมวัตถุโบราณล้ำค่าที่เกี่ยวเนื่องกันกับพระพุทธชินราช เปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เดิมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่ในความดูแลของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ กรมศิลปากรได้ประกาศจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระพุทธชินราช และได้มีการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระพุทธชินราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นสำนักศิลปากรที่ หก สุโขทัย ก็ได้เข้ามาดำเนินการจัดแสดงนิทรรศการถาวร ภายในพิพิธภัณฑ์แบ่งการจัดแสดงออกเป็น เก้า ส่วน ตัวอย่างเช่น ส่วนที่หนึ่ง จัดแสดงเรื่องของพระราชศรัทธาของพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ และประชาชน ผ่านสิ่งของต่างๆ ที่นำมาถวายพระพุทธชินราช เป็นพุทธบูชา เช่น ต้นไม้เงินต้นไม้ทอง ที่ถวายโดยพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ เครื่องแก้วเจียระไน เครื่องตามประทีป เป็นต้น